เป็นไงกันบ้างครับ ผมชื่อฟีฟ่านะครับ แล้วคุณก็กำลังดู faradise แล้ววันนี้เนี่ยผมจะกลับไปทำคลิปที่ผมไม่ได้ทำมาสักระยะหนึ่งแล้วแหละ เป็นคลิปที่วินเทจมากๆ นั่นก็คือคลิปการรีวิว และผลิตภัณฑ์ที่เราจะมารีวิวในวันนี้เนี่ยมันก็คือสเปรย์เปลี่ยนสีผม ก่อนอื่นผมขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆนะครับ ผมแค่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรที่น่าสนใจเผื่อถ้าเกิดว่าไอเสือที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากที่จะลองเปลี่ยนแปลงสีผมดู แต่ว่าไม่อยากที่จะไปกัดสีผมหรือไปทำสีผมนานๆเนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นตัวช่วยก็ได้ก็เลยอยากมาลองดูว่าเฮ้ยมันได้ผลหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นยังไงบ้างก็มาดูกันเลยดีกว่า ซึ่งสีที่ผมเลือกมาเนี่ยมันก็จะมีสีเทาสีชมพู แล้วก็สี rose gold เดี๋ยวเราจะเริ่มกันตั้งแต่สีอ่อนๆก่อนก็คือสีเทามาดูก่อน เพราะมันเป็นสีที่แบบเฮ้ยหลายๆคนอยากที่จะได้แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยดูคลิปผมก่อนหน้านี้เนี่ยผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยทำสีนี้มาแล้วรู้ดีนะครับว่าการที่ต้องไปฟอกผม หกเจ็ด ครั้งเนี่ยมันเป็นยังไงมันแสบหนังหัวมากแค่ไหน ก็ตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นคำตอบของเราก็ได้ที่เราตามหาอยู่โอเค เดี๋ยวผมแนะนำก่อน ตอนที่คุณใช้สเปรย์นี้เนี่ยผมแนะนำให้ใส่เสื้อผ้าแบบเก่าๆหรือว่าเสื้อผ้าที่คุณใส่อยู่บ้านนะครับเพราะถ้าเกิดว่าคุณใส่เสื้อตัวเก่งเนี่ยคุณไม่รู้หรอกครับว่าสเปรย์เนี่ยมันจะไปอยู่บนเสื้อของคุณได้นานแค่ไหนก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดี ถ้าเกิดเห็นผมดูข้างล่างเนี่ยไม่ใช่อะไรนะมันคือกระจกโอเค
What you can do, make a move. The way my hands feel on your body, the way we're dancing in the dark. With every move I make, you're falling. The way my lips feel on your body, the way we're moving in the dark. With every breath we take, you're falling. With every breath that we take, with every step you're falling in love. With every move that I make.
คือไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นชัดสีแบบมันจะเด่นอะไรขนาดนี้ไหมแต่เหมือนสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสีเทาที่แบบมันไม่ใช่เทาทำสีมันเป็นเหมือนเทาแบบคนแก่อะไรแบบนั้น ซึ่งถามว่ามันแปลกมันอะไรไหมมันก็ไม่ได้แปลกถ้าเกิดว่านั่นคุณนั่นคือสีที่คุณต้องการแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เทาเหมือนที่ผมเคยทำมาก่อนก็นั่นแหละเดี๋ยวผมขอไปล้างดูก่อนแล้วเดี๋ยวมาลองสีอื่นดู จากที่ผมไปล้างมาเสร็จแล้วแล้วก็ไดร์ผมมาเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับคือผมไม่ได้แช่แชมพูนะมันก็อาจจะมีสีแบบตกค้างอยู่บ้างมันอาจจะดูแบบเทาๆมันไม่ไม่แบบกลับไปคืนสู่สภาพเดิมซะทีเดียว แต่ผมมั่นใจนะถ้าเกิดว่าใช้แชมพูสระเนี่ยมันคงจะออกหมดก็นั่นแหละไม่ต้องเป็นห่วง แล้วก็สีต่อไปที่เราจะมาดูกันเนี่ยเอ่อไม่รู้เพราะว่าอะไรแต่ผมว่ามันควรเริ่มจากสีอ่อนก่อนเพราะถ้าเกิดว่าผมเริ่มจากสีเข้มก่อนเนี่ยเดี๋ยวสีอ่อนมันอาจจะเห็นไม่ได้ชัดก็เดี๋ยวเรามาดูสีอ่อนก่อน ซึ่งมันจะเป็นสี rose gold นะครับมันจะออกสีแบบชมพูชมพูส้มๆสักนิดนึง
You're falling in love. Every move that I'm making.
อีกนิดนึง อ่ะสำหรับสีนี้เนี่ยความรู้สึกของผมแน่นอนนะครับ อย่างที่เห็นผมใช้มันเยอะกว่าสีที่แล้วอย่างชัดเจนเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยมัน <laughs> มันเหลืออยู่นิดเดียวแล้ว แต่ถามว่าสีที่ได้มาเนี่ยมันเด่นชัดขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้เด่นชัดอะไรขนาดนั้นนะ ขนาดมันมีสีเทาแบบเป็นเบสรองพื้นอยู่ก่อนแล้วด้วย ไม่รู้ว่าในกล้องมันจะเห็นสีได้ชัดเจนหรือเปล่า เดี๋ยวลองเอาเข้ามาใกล้ๆก็ได้ แต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันเป็นออกแบบ มันไม่ใช่สีแบบ rose gold มันออกแบบแดงๆไปแล้วอะแดงแบบแดงทองแดง อะ
I got tons of soul, I'm a true collectible. Famous, also famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air, that's how I roll.
เดี๋ยวขอไปล้างผมก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูสีสุดท้ายโอเค ถ้าไม่ตายซะก่อน โอเค เหมือนเดิมเลย เราทำ process ทุกๆอย่างเหมือนเดิมสระผมได้ผมแห้งแล้วก็จะมาลงสีกัน ซึ่งสีนี้เนี่ยมันเป็นสีสุดท้ายแล้วที่มันมีชื่อว่า Hot Pink Hair
How I roll. I got change to throw, I don't care about no gold.
อืม สีนี้ จากที่เห็นมันค่อน ข้างที่จะออกสีได้เร็วมากๆเลยก็
Better, so much better, flipping incredible. Always on the show, so they know that I still got it. And I never feel sorry, yeah, top of the world. This is me, I'm so royal, and you all
ลืมตัวใช้เป็นมือทุกทีเลยเขาแนะนำให้ใช้หวีเนาะในการที่จะเกลี่ยสีให้มันทั่วถึงกัน อือหือ เฮ้ยนี่มันเด็กพังนี่หว่าผมควรนี่แบบทาเล็บดำแล้วแบบ สีนี้เนี่ยดูจะแบบออกเด่นออกชัดดูเป็นงานเป็นการมากกว่า ดูแบบโอเค พอมีเรื่องมีราวมีความแตกต่างเลยแหละ
Later, see you later, I'm about to blow this up. You can sing my song if you want, I know you want it. It's always kinda funny, yeah, cause you I know I'm a superstar in the sky to lead you on. Haters gonna hate, it's approve.
โอเค แล้วมาสรุปกันเลยดีกว่าว่าเฮ้ยมันได้ผลหรือไม่ได้ผลสำหรับผมแล้วเนี่ยสรุปแล้วสเปรย์เปลี่ยนสีผมเนี่ยมันได้ผลนะ แต่ว่ามันมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ผมอยากที่จะพูดออกไปก่อน ก็คือผมแนะนำเลยนะ ถ้าเกิดว่าจะใช้เนี่ยแนะนำให้ใช้ในบริเวณที่มันแบบมีอากาศถ่ายเทได้สะดวกอาจจะเป็นหน้าบ้านหลังบ้านเพราะไม่งั้นแล้วเนี่ยเราอยู่ในห้องที่มันอับๆแล้วเราอยู่ในเป็นเวลานานๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าเราจะต้องหายใจเอาสารเคมีอะไรเข้าไปบ้าง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือสเปรย์ตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่สเปรย์แบบจัดแต่งทรงผมนะมันมันอาจจะมีความเหนียวเหนียวแข็งๆสักนิดนึงแต่ว่ามันไม่ใช่สเปรย์จัดแต่งทรงผม ก็ ผมแนะนำให้สำหรับผู้ชายที่จะแต่งทรงผมก่อนเนี่ยก็จะแต่งทรงผมให้มันเสร็จก่อนไดร์ให้มันม้วนหรือว่าจะลงผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยใช้สเปรย์ตัวนี้ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งสำหรับผมก็คือ เอ่อสำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าไอ้สีที่มันเป็นสีแบบสีเข้มๆเหมือนสีชมพูนี้เนี่ยที่ผมทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเห็นผลได้ชัดกว่า แล้วก็ใช้น้อยกว่าพวกสีอ่อนๆสักนิดนึงสำหรับผมถามว่ามันคุ้มไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเอาไปใช้อะไร ถ้าเกิดว่าใช้ในทุกๆวันหรือว่าใช้แบบเฮ้ยเราอยากที่จะมีสีผมสีนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ เพราะว่า เอ่อสเปรย์ขวดนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยผมใช้ได้ไม่เกินสองครั้งแน่นอน แล้วคิดดูว่าผมผมของผมเนี่ยสั้นขนาดนี้สำหรับผู้หญิงเนี่ยผมไม่รู้ว่าต้องใช้ขนาดไหนเลยด้วยซ้ำไม่รู้ว่าต้องใช้กี่กระป๋องเลยด้วยซ้ำตอนหนึ่งครั้ง ราคาของมันเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกันผมไม่แน่ใจว่ามันเท่าไหร่กันแน่ผมซื้อมาตอนนี้มันลดราคาแต่ว่าเดี๋ยวผมขึ้นราคาแต่ไม่ดูสำหรับใครที่แบบอาจจะมีแบบเฮ้ยงานพิเศษพิเศษโอกาสพิเศษพิเศษหรือว่าอยากที่จะลองสีผมใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นแบบเฮ้ยปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงหรือแบบฮาโลวีนใกล้ๆนี้หรือปาร์ตี้วันงานวันเกิดอะไรก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะแต่งตัวเป็นแบบอาจจะแต่ง costume และให้มันทำสีผมให้มันเข้ากับการแต่งตัวของคุณเนี่ยมันก็สามารถที่จะใช้ได้ แล้วก็มันโอเคแหละในการที่จะใช้ไม่รู้ว่าแบบสารเคมีมันเยอะขนาดนี้มันจะส่งผลอะไรบ้างถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นระยะเวลานานๆเพราะฉะนั้น คุณรู้แล้วว่าสารเคมีมันเยอะขนาดไหนเนี่ยกดไลค์ผมหน่อยผมอุตส่าห์เอาผมผมของผมหนังศีรษะของผมเนี่ยเสี่ยงสารเคมีกับทุกๆคนก็นั่นแหละแค่ไลค์เดียวโอเคใครเคยลองแล้วแล้วแบบเฮ้ยมีความรู้สึกหรือว่ามีประสบการณ์ยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์บอกคนอื่นๆข้างล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีเดี๋ยวผมขอตัวไปล้างออกก่อนเพราะว่าผมคงไม่ออกจากบ้านในสีผมแบบนี้แน่นอน สำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีและถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอีกหรือว่ารีวิวผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าสนใจเนี่ยก็คอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีรอบที่สามแล้ว Good bye.
I got tons of soul, I'm a true collectible. Famous, also famous, number one desirable. I do what I want when I want and how I want it. Leave you with the one in the air. That's how.